สังเกตไหมทรงพิมพ์จะต่างกันอันนี้จรดซุ้มอันนี้ทะลุซุ้ม
อืมครับ อืมครับ
ส่วนมากที่แก้พิมพ์แล้วเนี่ยจะมีทั้งจรดซุ้มทะลุซุ้มนะ
ครับ
เนี่ยอันนี้ยุคปลายตอนกลางอันนี้ยุคปลายตอนต้น คือเป็นพระยุคปลาย
ครับ
ยุคปลายเหมือนกันอันนี้สร้างก่อนอันนี้สร้างหลัง
ครับ
ไม่กี่เดือนหรอก
ครับ
นะอาจจะเป็นปีอันนี้ผม คาดว่าน่าจะเป็น แต่ก็เป็นพระยุคปลายเหมือนกัน สมัยเดียวกันร .4 ร.5
ครับ อืมครับอาจารย์ครับแล้วพระที่ มีลักษณ์มีลักษณ์มีอะไรนะชาติเหรอครับ
มีรักปิดทอง
อันนั้นเป็นยุคไหนครับ
มีรักปิดทองล่องชาติ
ครับ
ก็เป็นพระยุคปลายก็มีนะฮะ เป็นพระยุคปลาย
อืม
ยุคปลายตอนต้นนี่ก็ปิดทองลงรักปิดทองล่องชาติ
ครับ ครับ
ก็เป็น
ครับ